ตอนนี้ออกมาแล้วนะ Carillong นะครับ มาแล้ว dragon ของเรามาแล้ว Carillong Carillong นั่นเองครับ ตัวเคาะอะไรมาเนี่ยก้องแก้งก้องแก้งอะไรวะเนี่ย Crescendo Moon นะครับโอ้โหตัวนี้สุดยอดเลยนะน้องๆ โอ้ my god อักอ้าว มาอีกแล้วครับผมกับเมือง Seasonal Shanty นะครับผมมาแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ ในที่สุดนี่ครับ เจ้ายูนนะครับ มันก็ breed ได้เจ้ายูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่จิ๊บบอกว่าเออนะครับ มันก็บ่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะ breed เจ้ายูนอีกทีนะครับ จากตารางนะครับ จากตารางนะครับ ความคุ้มค่านะครับ ที่พี่จิ๊บดูแล้วนะครับ โอกาสนะครับพี่จิ๊บเอาไป breed กับ monster ที่เป็นระดับสูงตัวอื่นเนี่ยคิดว่าอาจจะติดยากนะ เออโดยเจ้าสมูเชลนี่ครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวอื่นๆนะพี่จิ๊บคิดว่าอาจจะ breed กับเจ้าพังกินสตันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะติดเป็นสามตัวนี้ได้นะ มันมีโอกาสนะก๊อปปี้กลาวนะครับแรก๊อปปี้กลาวแล้วก็อีพิกบับบี้บับบิดนะครับผม เออนะครับพี่จิ๊บก็จะ ลอง breed กับเจ้าพังกินสตันและก็มีโอกาสที่มันจะติดเป็นตัวเอง เป็นเจ้ายูนด้วยแล้วก็เป็นพังกินสตันด้วยนะ เออโอกาสก็แอบยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราจะลองสุ่มดูนะ จับเจ้าพังกินสตันดูนะครับ แวบแวบนะครับ โอเค พี่จิ๊บจะลอง breed ดูนะ ระหว่างเจ้ายูนส์นะครับซานต้าสุดเท่ของเราโอ้ซานต้านี่ทำไมเลเวลน้อยกว่าชาวบ้านเขานะ ขออัพหน่อยนะครับ สงสารเขานะ โอเค ตอนนี้เขาเลเวลแปดแล้ว เราก็จะ แวบนี่นะ แวบนี่นะ เอ่อเป็นเจ้ายูนนะครับ คู่กับ เอ่อพังกินสตันนะพังกินสตันตัวที่เลเวลสูงที่สุดก็คือเลเวลสิบตัวนี้นะ ชื่อเอ็ดกาเอ็ดกานะ เอ็ดกานะครับ อ่าหนึ่งสองสามดูสิ เออสิบแปดชั่วโมงสิบแปดชั่วโมงคือจบครับ สิบแปดชั่วโมงคือได้เป็นพังกินสตันนะ บอกแล้วว่าเมืองนี้มัน breed ยากน้องๆไม่ใช่ธรรมดานะ เออ ใครบอก breed ง่ายวะเนี่ย มันจะติดมันไม่ติดง่ายๆนะ ถ้าติดก็คือเจ้าก๊อบบี้กาวส์นะครับ อืม หรือว่าจะเป็นแรบาร์บี้นะ โอ้ ยาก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 แอบยากอยู่นะ เออ แล้วถ้าเป็นกับเจ้า เจ้า อันนี้ชื่ออะไรนะสมูเชล กับเจ้าสมูเชลเนี่ยมีโอกาสที่จะ ติดเป็นเจ้านกถืออาวุธเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ ตัวนี้นะ เอ่อ Carillong นะครับ Carillong นะ ตัวนี้นะ ก็ยากทุกตัวนะครับ บอกเลยว่ายากนะมึงเนี้ย ไม่ได้ง่ายนะ ใครบอกง่ายครับ กว่าพี่จิ๊บจะบีดติดเจ้ายูนี่ก็หลายรอบอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูแวบๆมาอย่างรวดเร็วนะครับผม จัดไปฮะน้องๆ เออสมูเชล เออขอดูหน่อยสิสมูเชลกับยูแล้วกันครับ ลองดูนะ ถ้าได้เจ้า Carillong นี่ก็โอเคนะหนึ่งวันกับสามชั่วโมงนะครับ ลองดูสมูเชล กับเจ้ายูนนะ ดูซิว่าจะติดไหม หนึ่งสองสาม อ่ะ หนึ่งวันสามชั่วโมงเก้านาที อ่าได้แล้วเจ้านี่นะครับ Carillong นะเออเจ้า Carillong ในที่สุด โอ้สำเร็จจนได้ครับน้องๆอืมเจ้านี่นะ เออเหมือนตัวอะไรวะเนี่ย Carillong นะครับ เออหนึ่งวันสามชั่วโมงเก้านาที เป็น monster Turn of the Year นะครับเป็น monster ปีใหม่นะเนี่ยมัสเป็น monster dragon นะเป็นสายพันธุ์มังกรนะครับ อ๋อนี่เป็น seasonal ด้วยนะ โอเคนี่ไงยูนสมูเชลนะครับได้มาแล้วนะน้องๆนะ เออแล้วเจ้านี่ ก็ไปผสมกับ ใครอีกนะจะได้ยูน ก็จะได้โฮล่าโฮล่า ฮูล่าจะผสมกับก๊อบลิกาวนะครับซึ่งก๊อบลิกาวก็ยังไม่ได้นะผู้ก๊อบลิกาวนี่คือเป็นตัวที่ยากพอสมควรเลยนะโอเค ในที่สุดก็กลับมากันอีกแล้วสินะที่เมืองนี้โอ้มันเต็มไปหมดเลยตอนนี้ทั้งผี ฟักทองไหนจะเป็นเอ่อซานต้าคราวยาวอีกโอ้โหยืนกันให้ลืมเลยนะเนี่ยโอ้โหยังไม่ได้ให้ข้าวน้องเลยเนี่ยอ๋อกินมาสิบัมเบิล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 โอเคแล้วก็ โอ้เทพพิทักษ์แห่งความรัก อือหือเต็มไปหมดเลยโอ้มังคูลัสแล้วก็มีเจ้า วิสแบงด้วยนะเอาละครับตัวใหม่นะฮะตอนนี้ออกมาแล้วนะชาลีลองนะครับ มาแล้ว dragon ของเรามาแล้วชาลีลองชาลีลองนั่นเองครับตัวเคาะอะไรมาเนี่ยก้องแก้งก้องแก้งอะไรวะเนี่ย Crescendo Moon นะครับโอ้โหตัวนี้สุดยอดเลยนะน้องๆ โอ้ my god อ้าวลงมาแล้วตัวนี้อย่างเท่เลยเป็นมังกรนะน้องๆนะหน้าตามันอาจจะไม่เหมือนมังกรนะครับ มาแล้วจ้าลงมาแล้วจ้า โอ้เจ้ามังกรมาอยู่ข้างหน้าสุดเลยครับนี่ครับถือเอ่ออะไรวะเนี่ย เป็นเครื่องดนตรีของเขาเองนะน้องๆพกมาจากบ้านเลยนะ นี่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 ได้แล้ว อ่านี่ไงครับเขาเอาห่างที่เหมือนแมงป่องนะมาทิ่มนะ เขาเอาหางที่เหมือนเป็นกล่องของเขาทิ่มเครื่องดนตรีของเขานะครับน้องๆลองฟังดูนะ โฮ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 นี่ <laughs> เจ้ายูนนี่ไม่หยุดเลยนะน้องๆเสียงไม่ตกจริง แต่เจ้าดราก้อนนะฮะ ขยับหน่อยลูกขยับหน่อยเดี๋ยวเขาจะมีจังหวะของเขาน้อง มายัง กระพริบตาปิ๊บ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 อยู่นะ ปิ๊บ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 อยู่ยังขยับอยู่น้องๆแต่ว่า น้องเขายังไม่ไม่ตีระฆังนะไม่ใช่ระฆังนี่ เหมือนระฆังแหละ เอาละ นั่นไง นั่น อันนี้คือร้องเพลงใช่ไหมเนี่ย ตุ้ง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  เอ่อ อ่าติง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  น่าได้ยินไหมน้อง อ่าเป็นไงครับ Carillong เจ้าดราก้อนของเรานะ เออแต่ว่าเสียงเจ้านี่กบไปหมดเลยว่ะจะปิดมันยังไงวะเนี่ยเยอะชิบหายเลยมันเยอะไปหมดเลยเจ้าเนี่ย พังกินสตันนะฮะ โอ้เต็มไปหมดเลย Carillong ฉันไม่ได้ยินเสียงเลยเอาแล้วครับแล้วก็สมูเชลมาอีกแล้ว โอ้เอาแล้วครับตอนนี้นะพี่จิ๊บได้ Carillong มาแล้วพี่จิ๊บก็จะใช้ ใช้ Carillong นะ breed นะครับว่าจะเป็นตัวอะไรได้บ้างนะโอเคเราไปดูนะครับว่าเจ้า Carillong breed ได้ตัวอะไรบ้างนะน้องๆนะ มาแล้วจ้าเจ้า Carillong นะครับหรือว่าเจ้าเอ่อ dragon นะมันเป็นสายพันธุ์มังกรชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่า Charming Mondrax นะครับ or Monster Dragon นะเขาคือ Monster ที่เป็นมังกรนะบอกไว้ตรงนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เหมือนก็ว่าเขาจะมีพลัง magic ด้วยนะนี่ Never appear to us นะครับ อ่า Golden Instrument ก็มีเนี่ย เครื่องดนตรีของเขานะ เป็นเหมือนกับไม้เท้าทองคำของเขานะครับที่ไว้ เล่นดนตรีของเขานะเป็นเครื่อง เครื่องว่าเครื่องเครื่องตีแล้วกันเขาเรียกว่าเครื่องตีแล้วกันแต่ว่าเขาใช้หางตีนะโอเคไข่เขาเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้ออกมาในปี นี่นะ เอ่อ Celebrate นะครับ Crescendo Moon นะซีซั่นนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยเพิ่งจะมาในเดือนมกราคมวันที่สิบสองปีสองพันยี่สิบสองปีนี้เองนะน้องๆเพิ่งเข้ามานะอ่าโดยที่เขาบอกว่าดีที่สุดก็คือใช้ยูนกับสมูเชลนะครับ breed นะก็จะได้นะโอเคพี่จิ๊บก็ breed ได้สำเร็จแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูว่ายูส breed อะไรได้บ้างเนาะ ยูสกับเจ้าก๊อปซี่กาวก็ได้นะเออก๊อปซี่กาวก็ได้ โอ้ก๊อปปี้กาวได้เยอะเลยถ้า breed กับก๊อปปี้กาวได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าก๊อปปี้กาวมันไม่มีนะ แล้วก็คาเวเลล่านะครับก็ไม่มีเหมือนกันฮะ breed ได้ทุกตัวเลยนะครับ เจ้านี่ก็ไม่มีนะวิเวียนส์นะครับ บ่มีอีกแล้ว จัมโบลีแล้วก็ไม่มีอีกแล้ว โอ้เรามีตัวอะไรวะเนี่ยบิสแบง โอ้วิสแบงก็ breed ได้หลายตัวนะครับ แต่มันจะเป็นตัวซ้ำเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอ่อมงคูลัสก็ breed ได้นะ เอ่อโอ้ เอ่อ breed กับวิสแบงกับมงคูลัสนะครับ พวกนี้ตัวอื่นเราไม่มีเลยนะ โอเควิสแบงกับมงคูลัสนะครับ ก็สามารถ ได้ทุกตัวเลยนะแลฮูล่าแลแรบบิดแรบบิดอะไรพวกเนี้ยอ่ะ พี่จิ๊บจะลองกับวิชแบงดูแล้วกันครับ วิชแบงเราได้เยอะแล้วนะ ลองกับมงคูลัส มงคูลัสแล้วกันครับ เพราะว่ามงคูลัสก็เป็น monster ตัวใหม่ของเรานะ อ่า ลองดูซิว่าจะได้อะไรโอ้เดี๋ยว เอ่อเอาวิชแบงดีกว่าครับวิชแบงมันเหมือนกับได้ monster ที่ไม่ค่อยซ้ำกับเรานะ เนี่ยมีโอกาสจะได้บลาบีนะครับ แล้วก็ฮูล่านะเรายังไม่มีนะ โอเคลองดูครับ มา วิชแบงกับน้อง Carillong นะ Carillong Carillong อยู่ไหนเนี่ย โอเค Carillong ชื่อของเขาก็คือชื่อวันด้านะครับ ชื่อใน ชื่อในเกมของเขานะ โอเคเอ่อวิชแบง วิชแบง อ่า โอเคหนึ่งสองสามปิ้ว หนึ่งวันเจ็ดชั่วโมงหกนาที โอเคครับ พี่จิ๊บคิดว่าน่าจะได้สมูเชลนะ น่าจะได้สมูเชลนะหนึ่งวันเจ็ดชั่วโมงหกนาทีเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าสมูเชลครับ โอ้ เราก็ยังไม่ได้ตัวใหม่นะ โอ้โห breed ยากอยู่นะเมืองเนี้ยบอกแล้วไม่ใช่ง่ายนะ ในการ breed แต่ละครั้งเนี่ยโอ้ โอเคครับ รอไปครับ แต่พี่กิฟคิดว่าน่าจะได้เจ้านี่แหละสมูเชลเริ่มเยอะแล้วนะสมูเชลเนี่ย อ่ะก็ไม่เป็นไรครับ เราก็สามารถ ทำ quest นี้สำเร็จนะ เจ้า Carillong นะครับ dragon ของเราเจ้ามังกรนั่นเองครับผม หางเป็นเหมือนกับว่าเอ่อแมงป่องนะ ไว้แทงนะครับ ปิ๊ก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 เนี่ยมันก็ดังก้อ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 งเหมือนระฆังนะครับน้องๆ โอเค จากลากันไปพร้อมกับน้อง Carillong นะครับ ให้น้อง Carillong ได้ตีเครื่องดนตรีของเขานะ เออ แล้วก็แบบไอ้พวกนี้เสียงดังมากเลย เดี๋ยว เอาไม้ใกล้ตีเลยนี่ เจ้ายูนกับเจ้า เอ่อ skeleton skeleton มาแฟรงกินสตันนะครับ โอเค bye bye ไปพร้อมกับ Carillong เลยนะน้องๆโชคดีครับ เจ้ามังกรน่าจะพ่นไฟได้หน่อยนะ อ่ะตีละตีละ นี่ ให้น้องตีแล้วก็จากลากันไปพร้อมกับ Carillong เลย โอเค สวัสดีครับ